ครู Vanda พามาดู Lake Shore North ค่ะ ในนิชดาธานี ใต้น้ำเรามองไปอันนั้นเป็นคอนโด The Terrace นะคะ ที่มีสองตึก เห็นไหม ค่ะ แต่ว่า The Terrace นั้นเขาจะมีถนนกั้นนะคะ แต่เขาก็จะมองเห็นวิวทะเลสาบ แต่ Lake Shore North ตรงนี้นะคะ อยู่ติดทะเลสาบเลย มาดูวิวสวยๆไปพร้อมกันเลยนะคะ มุมนี้เป็นบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ มีพื้นที่บางส่วนที่ ติดทะเลสาบนะคะ จะบอกว่าถ้าบ้านลักษณะแบบนี้จะแพงมากนะคะ อ่า ทีนี้เราจะเห็นมองไปก็คือทะเลสาบ อันนี้มันกว้างใหญ่มากนะคะ ทะเลสาบตรงนี้สร้างมานานมากแล้ว ก็ประมาณ สามสิบ ปีได้นะคะ แล้วก็ลึกมากด้วย ครู Vanda เคยรู้จักลูกค้าที่เขาเคย ตอนนั้นน่ะเคยมาขุด ใช้แมคโครอะค่ะ มาขุดทะเลสาบ เขาบอกโอ้ มีแมคโครหลาย หลายคันเลยอะที่ไปขุดช่วยกันขุดนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะลึกมาก แล้วก็กว้างมาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่นะคะ เป็นรูปวงรีนะคะ รอบๆทะเลสาบเนี่ย ก็จะมีถนน ที่เป็น เอ่อ วิ่งออกกำลังกาย แล้วก็เป็นเลนปั่นจักรยานนะคะ เอ่อ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีบ้านนะคะ บ้านบางส่วนเนี่ย บางโครงการติดทะเลสาบเลยนะคะ อย่างเช่นโครงการนี้ อย่างนี้ติดทะเลสาบเลย นะคะ แต่ทางนู้นทางนู้นอย่างเช่นกรีนพาร์ค อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมี ถนนกั้น มองเห็นทะเลสาบเหมือนกัน แต่มีถนนกั้นนะคะ มีคอนโดที่ติดทะเลสาบนะคะ เนี่ยอย่างเนี้ย เอ็น วัน เอ็น ทู นี่อยู่กลางทะเลสาบเลย Lake Shore North ติดทะเลสาบนะคะ แล้วก็ Lake Shore West เหมือนกัน ก็ติดทะเลสาบ แต่ว่าก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะ สวยไหมคะ และทุกห้อง take view แบบนี้หมดเลย เจ๋งมากๆนะคะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ชั้นนะคะ ห้อง เก้า เอ ที่ Lake Shore North ค่ะ ชั้น เก้า วิวจะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะ จะเป็น จะเป็นบ้าน อันนี้เป็นบ้านริม lake นะคะ มีอยู่ สี่ หลัง จะมีสระว่ายน้ำเชื่อมต่อกับ lake เลย แล้วก็เป็นวิวทะเลสาบ เรามาดูห้องนี้ค่ะ เก้า เอ นี่ค่ะ เปิดประตูเข้ามา จะเจอห้องกว้างๆแบบนี้นะคะ จัดเป็นห้องรับแขก ห้อง เอ่อ ดูทีวี ห้องนั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็มีระเบียงกว้างๆเลย มองเห็นทะเลสาบนะคะ ลมเย็นมาก นะคะ เนี่ยค่ะ ระเบียงกว้างอย่างนี้ เป็นวิวทะเลสาบนะคะ จะเห็น ทะเลสาบ เอ่อเกือบทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ ที่เราเห็นขาวๆตรงนู้นนะคะ อันนั้นคือ โบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์แห่งเดียวที่อยู่ในนิชดาธานีนะคะ แล้วก็สีฟ้าๆนั่นคือสระว่ายน้ำแบบไซส์โอลิมปิกเลยนะคะ ติดกับสระว่ายน้ำสีขาวนั่นก็คือ เป็นนิชดาคลับนะคะ ก็จะมีมี มีจิมนะคะ มี มีเทนนิสนะคะ สนามเทนนิส มี เข้าสามารถเข้าไปให้อาหารปลาได้ มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ มีคลินิก มี สตาร์บัคอยู่ใกล้ๆ แล้วก็นิดเดียวเดินไปนิดเดียวก็ถึงโรงเรียนค่ะ ให้ดูวิวรอบๆนะคะ สวยไหมคะ เชื่อมต่อกับครัวด้วยนะคะ เป็นครัวเปิดนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีระเบียงด้วย มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบค่ะ เป็นครัวที่ built-in ไว้หมดแล้ว กว้างทำกับข้าวได้สบายๆเลยนะคะ ไม่ไม่อึดอัด ไปดูห้องนอนกันนะคะ อันนี้เป็นห้องนอน master นะคะ มีห้องน้ำมี walk-in closet นะคะ มีระเบียงกว้างๆนะคะ ห้องน้ำก็กว้างมาก มาดูห้องนอนที่สองกันค่ะ มี walk-in closet ตรงนี้ แล้วก็ วิวตึก เอ็น วัน เอ็น ทู นะคะ มีห้องน้ำ ห้องน้ำจะเชื่อมต่อกับห้องนอนที่สามนะคะ ทุกห้องจะมี walk-in closet นะคะ อ่า นี่เป็นห้องนอนที่สาม ห้องนอนนี้จะมีระเบียงนะคะ อันนี้จะมองเห็นทะเลสาบด้วย เห็นตึก Lakeshore West เห็นไหมคะ นั่นนะคะคือ Lake Shore West นะคะ แล้วก็เห็น โครงการต่างๆในนิชดาธานีนะคะ ที่เรามองเห็น ตรงนั้น อันนั้นเป็น ตึกจัสมินนะคะ ตึกจัสมิน แล้วก็โครงการนิชดา เลควิวนะคะ ห้องนอนสุดท้ายเป็นห้องนอนที่สี่นะคะ ห้องนอนเป็นขนาดพอดีนะคะ ไม่กว้างมาก ห้องนอนที่สี่เนี่ยจะมีระเบียงอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็มองเห็นเป็นหมู่บ้านในนิชดาธานีนะคะ เห็นป่าต้นไม้เขียวๆแบบนี้ ชั้นหนึ่งค่ะ มีรปภอยู่ด้านหน้า แล้วก็ที่จอดรถว่าง แล้วก็กว้างๆแบบนี้ค่ะ